สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับช่องทัพภู ชาแนล นะฮะวันนี้เราก็ ผมก็จะมาพูดถึงนะ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี วันนี้นะครับผมแปลกใจอยู่นะ เอฟ ซี ทำไมช่องทัพภู ชาแนล นะฮะ คลิปหายไปหลายคลิปมากเลยนะครับ ประมาณสิบกว่าคลิปนะฮะ เอฟ ซี นะครับที่ลงไปนะครับ อาทิเช่นนะครับคลิปของ อ่าไปบ้านของพี่บ่าวนกนะฮะหายนะครับ แล้วคลิปของ อ่าประเด็นการเปิดประเด็นนั้นก็หายนะครับ ไม่รู้หายไปไหนก็ไป อ่างานวันเกิดของลุงนะครับตอนที่ ยายจำลองเต้นกับยายสมรก็หายนะ เอฟ ซี หายไปหลายคลิปมากเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ นะครับช่องนี้ก็เคยนะครับมีคนเปิดให้นะ เอฟ ซี นะฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เนาะ ผมเปลี่ยนรหัสไปแล้วนะครับทำไมถึง อย่างนี้ได้นะ เอฟ ซี นะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะ อะไรหรือเปล่านะ เอฟ ซี ผมมาดูทำไมหายหลายคลิปจังนะครับผม นะเดือนนี้ก็ยิ่งรายได้ยังไม่ถึงเท่าไหร่นะครับก็จะมาหาอีกคลิปนะ โอ้ยงงเลยนะครับนะผม คิดอยู่ในใจรู้อยู่ในอ่าคิดว่าอยู่ในใจนะครับ หรือเปล่านะคลิปผมหายหลายคลิปเลยนะครับ โอ้โหไม่เปิดไม่เปิดสามารถ เปิดสาธารณะอ่าเขาเรียกว่า ลบออกจาก YouTube ไปนะฮะ เอฟ ซี นะครับ งงเลยนะฮะ ผมเซ็งมากเลยนะครับเสียหัวมากเลยนะฮะ ผมหงุดหงิดนะครับ แล้วมันใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ยังมาหายนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ไม่เกี่ยวกับอ่า อันนี้หรือเปล่าไม่ไม่นะฮะ เอฟ ซี นะครับผมก็ไม่เข้าใจเนาะ งงเลยนะฮะ ยิ่งเครียดอยู่แบบว่าโอ้ รายได้ยิ่งน้อยอยู่นะครับก็โดนลบโดนลบไปนะครับสังเกตว่าโดนลบไป อ่าวิดีโอนี้ไม่สามารถอะไรเนี่ยนะครับเล่นได้ลบออกจาก ยูทูบ ไปอย่างเนี้ยเนาะนะครับ อันนี้ใครทำนะ เอฟ ซี เอฟ ซี หลายคลิปมากเลยนะฮะ เหนื่อยนะครับเวลาที่เห็นทำไมวิดีโอคลิปนะครับผมตั้งใจขนาดนี้นะครับหายไปนะฮะ หายไปหลายคลิปนะครับคลิปเดียว ปกตินะครับผมก็จะ ผมลบคลิปของ อ่าตุมตามคลิปเดียวนะ เอฟ ซี เนาะลบออกจาก YouTube นะนอกนั้นผมไม่ได้ลบเลยนะครับ แต่ว่ามันดันนะครับไม่รู้ว่า อะไรหรือเปล่านะก็เซ็งเลยนะ เนี่ยนะครับอย่างเช่นนะครับคลิปของ คลิปไปเมื่อวานอ่า ไปจำปาดงใช่ไหมล่ะคลิปหนึ่งนะฮะ เอฟ ซี หนึ่งคลิป ปัสสหนึ่งสองสามสี่ ผมได้สิบกว่าคลิปนะครับหายนะ เอฟ ซี นะครับ นะครับ แล้ววันต่อมานะครับ วันต่อมานะ แสดงว่าหายเยอะอยู่นะเนี่ยนะครับ เอฟ ซี นะครับผมจะลงต่อวันต่อวันนะครับ เอฟ ซี แล้วมันหายไปไหนเนี่ยนะครับผมไม่เข้าใจเลยนะว่า ผมคิดอยู่นะครับว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าหมายเลขบัญชีเนาะบัญชี password นะครับ เลขบัญชีหรือเปล่านะฮะ เอฟ ซี ผมเปลี่ยนรหัสแล้วนะนะฮะ เอฟ ซี แล้ว หายไปได้อย่างไรนะครับ แล้วหายไปได้อย่างไร ผมงงเลยนะฮะ อ่ะ ผมเสียเซลล์มากเลยวันนี้นะครับเพราะว่ายิ่งใกล้สิ้นเดือนแล้วนะฮะ เหลืออีกไม่รู้ว่า เหลืออีกกี่วันวันนี้วันที่สิบเก้าใช่ไหมเหลืออาทิตย์เดียวนะครับ เอฟ ซี ผม ผมหงุดหงิดมากเลยนะฮะ เจ้ากลับคืนมาผมก็ยังไม่รู้วิธีนะฮะ เอฟ ซี มันคงจะลบออกจาก YouTube ไปแล้วนะฮะ กลับมาไม่ได้นะครับ โคตรเหนื่อยเลยนะฮะ เอฟ ซี แล้วเจออย่างนี้ยิ่งท้อแท้ไปหนักนะ ผมต้องได้เปลี่ยนใหม่นะ เอฟ ซี หายหายไปไปสิบกว่าคลิปนะ เอฟ ซี คลิปไป วันที่สิบเจ็ดใช่ไหมอันนี้นะครับผม หายไป หกคลิปนะครับ หายไปหกคลิปนะฮะ คลิปที่ผ่านมาก็ หายไป สองสามคลิปนะ เอฟ ซี ผมตอนนี้นะคือว่าแบบท้อสุดๆเลยนะฮะ พาสเวิร์ดอะไรนะครับผมคิดนะฮะ ว่าต้อง นะครับไม่ได้ใส่ร้ายนะ เอฟ ซี ไม่ได้อันนั้นนะ เอฟ ซี ตอนนี้งงอยู่คืออะไรนะครับ คือรู้ช่อง รหัส แล้วก็เข้าไปในช่องได้นะฮะ ประมาณนี้เลย เอฟ ซี ยิ่งท้อ หายไปเยอะมากกว่าคลิปนะ เอฟ ซี เดือนปัจจุบันนะครับผมถ่ายทุกวันทุกวันเนี่ยฮะ เอฟ ซี แย่จริงนะ เอฟ ซี โอ้ยหายผมคิดนอนไม่หลับแน่คืนนี้นะ เอฟ ซี